บอกเลยว่าคันนี้รถไม่เคยชนเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ แล้วเรามีรับประกันเหมือนเดิมนะคะ รถทุกคันเรารับประกันรถไม่ชนหนักไม่จมน้ำไม่กอไม้อย่างที่ถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามเพจ Facebook เราอยู่นะคะท่านผู้ชมที่ติดตามเจอยู่ก็จะรู้ว่าทุกคันในร้านเราคัดสภาพแล้วก็เป็นรถพรีเมียมเกรด A ทุกคันเลยนะคะ เรามีการตรวจเช็คอย่างละเอียดนะคะ ฉะนั้นถ้าเป็นรถที่อุบัติเหตุมาจมน้ำมาหรือว่ากรอไมล์มา อันนี้เราจะไม่ได้รับเข้ามาขายเลยนะคะ มาเดี๋ยวมาดูรีวิวสเปคก่อนนะคะ แล้วก็ให้ดูความสภาพนะคะ สวยๆ ของ BMW 320d คันนี้กันเลยนะคะ เบื้องต้นนะคะ เริ่มต้นที่ด้านหน้าเลยนะคะท่านผู้ชมจะเห็นความหล่อนะคะของ 320d M Sport นะคะ เพราะว่าเริ่มต้นเลยชุดแต่งตัวนี้เป็น M Sport แท้จากโรงงานรอบคันเลยนะคะ เพราะว่าโดยรุ่นของเราจะเป็น 320d M Sport นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่า M Sport แท้ไม่ได้ใส่ชุดแต่งแยกนะคะ ก็คือเป็น M Sport แท้เลยนะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นAdaptive แล้วนะคะ เขาจะปรับเลี้ยวตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัยแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ออกแบบมาก็คือเป็นสีโครเมียมตัดกับสี piano black ได้แบบลงตัวสุดๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าด้วยความรถสีดำนะคะ มันให้ความดุแล้วก็ความเป็นสปอร์ตเพิ่มขึ้นไปอีกนะท่านผู้ชม ด้านหน้านะคะเราจะเห็นในส่วนของ เซ็นเซอร์นะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด 6 จุดนะคะ ก็คือด้านหน้า 4 เลยนะคะ แล้วก็จะมีด้านข้างซ้ายขวาอีกอย่างละจุดนะคะ เท่ากับด้านหน้าเราจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันค่ะ แม็ก M Sport แท้จากโรงงานนะคะ ลาย Double Spoke นะคะ เป็นสี Two Tone ค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ที่เห็นเลยก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีเทาเข้มนะคะ คือให้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สวยโฉบเฉี่ยวสไตล์ของ 320d กันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะเขาก็จะมีโลโก้นะคะ สัญลักษณ์ M Sport เนาะ แล้วก็ถัดขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ M Sport เช่นเดียวกันค่ะ โอ้โห พอมองด้านข้างท่านผู้ชมจะเห็นความเป็นสปอร์ตของเขานะคะ เพราะว่าเส้นสายด้านข้างเนี่ยตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือให้ความเป็นแบบเขาเรียก shadow line ที่ยาวตั้งแต่ด้านหน้าจรดท้าย คือบ่งบอกถึงความที่แบบให้เห็นสรีระของเขาได้แบบสวยงามเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มี ไฟเลี้ยวนะคะ ติดตั้งอยู่ที่ปลายกระจกมองข้างด้วยนะคะ ต้องบอกว่ายาวเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับตัว กระจกมองข้างเนี่ยเขาจะมีตัดแสงสะท้อนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีมาแล้วค่ะ ประตูก็เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็น Comfort Access นะคะ แค่เราล้วงมือเข้าไปก็ปลดล็อกได้เลยนะคะ ไล่กันมาเลยนะคะ เราจะให้ดูต้องบอกว่าสีที่ท่านผู้ชมเห็นนี่สีเดิมนะคะ สวยงามมากนะคะ เงาแวบเลยนะคะ ต้องบอกสวยจริงๆคันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเจพามาดูด้านท้ายกัน ให้ดูความหล่อเหลานะคะของดีไซน์ด้านท้ายนะคะ หรือว่าบั้นท้ายงดงามเลยจริงๆของ 320D นะคะ ไฟท้ายออกแบบมาเป็นรูปตัว L shape นะคะ ตัวนี้เป็น Full LED นะคะ ไฟท้าย ไฟถอย ไฟเลี้ยวนะคะ ก็คือเป็น LED นะคะเขาเรียก Full LED นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็แปะสัญลักษณ์ไว้นะคะ ตามรุ่นเนอะ 320D นะคะ รวมถึงชุดแต่ง M Sport ที่ให้ปลายท่อคู่ตัวนี้เป็นออกคู่นะคะ ท่อแท้นะคะ ท่อออกคู่แท้เลยนะคะ ไม่ใช่ปลายท่อหลอกเนอะสวยมาก แล้วก็ต้องบอกว่าฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของการมีคลิกท้ายนะมาให้แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะคลิกเปิดได้เลยนะคะ สมมุติเรานะคะสายช้อปปิ้งเนาะคือเดินห้างนะคะ มือหิ้วของพะรุงพะรังเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกเปิดแบบที่เมื่อกี้เจทำให้ดูได้เลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันต้องบอกว่าความจุสัมภาระท้ายเขาอยู่ที่ 480 ลิตรเลยนะคะท่านผู้ชมคือจุมากแล้วก็ให้พื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครบอกว่าซีรีส์3เล็กนะคะ ต้องบอกว่าผมไม่เล็กนะครับนะคะ ผมไม่เล็กนะครับนะ ตัวนี้เป็นกล่องกล้อง นี่ยังอยู่เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เขามีติดตั้งกล้องหน้าหลังของ BMW มาด้วยนะคะอ่ะเปิดแล้วนะคะ คลิกปิดได้ด้วย อ้าวแปลกอีกอะ <laughs> โอ้โห หล่อมาก ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังนะคะท่านผู้ชมติดตั้งอยู่ตรงนี้นะหลังเขาก็ให้เซ็นเซอร์หลังมา 6 จุดอีกเช่นเดียวกันนะคะ หลัง 4 แล้วก็ติดตั้งด้านข้างอีกข้างละ 1 จุดนะคะ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยหน้า 6 จุดหลัง 6 จุดนะคะโอ้โหเขาเพิ่มระบบความปลอดภัยมาแบบจริงจังมากนะคะสำหรับ 320D คันนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจพาไปดูภายในกันดีกว่าเนอะอ่ะพาไปดูภายในกัน ไปดูด้านในเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้ให้ดูความสวยกริปก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปลงในเรื่องของตัวสเปคเขานะคะ ความสวยกริปทั้งเบาะหน้าเนี่ยรอยยับเบาะมีน้อยมาก คือแบบดูแลดีสุดๆไปเลยค่ะคันนี้นะร่องรอยการใช้งานคือถือว่าแบบน้อยจริงๆนะคะ ด้านหลังล่ะ ด้านหลังล่ะเดี๋ยวให้กล้องมาดูนิดนึงนะคะ ด้านหลังก็เอี่ยมไปเลยนะคะ ใครเห็นภาพไม่ชัดบอกเจได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเบาะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเนาะ เดี๋ยวเจขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะ คันนี้นะคะ 320D นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะท่านผู้ชม หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็นเขาเรียกว่าสามารถที่จะปรับสีตัวรถนะคะ ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับโหมดต่างๆ ก็คือมีการแสดงโชว์ผ่านหน้าจอดิจิตอลด้านหน้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจจะลดเสียงนิดนึงก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเสียงดังเข้าไปในไมค์นะคะ แล้วก็ตัวนี้ถ้ากล้องเห็นนะเขาจะมี Head up ด้วยไหมตัว Head up อยู่ด้านหน้าเนอะสามารถที่จะให้ผู้ขี่สามารถที่จะมองเลขไมล์หรือว่ามาตรวัดต่างๆ ผ่านกระจกได้เลยโดยที่ไม่ต้องละสายตาจากถนนเลยนะคะ มองไม่เห็นใช่ไหม อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นมันเล็กมาก นี่จะเห็นเลขศูนย์เล็กๆอยู่ด้านหน้าเห็นไหมคะ ตรงนี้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  นี่เห็นไหมเขาจะแสดงผลอยู่ตรงนี้นะคะ พอขึ้นมานั่งแล้วนะท่านผู้ชมต้องบอกว่า feeling BM คือ BM ยังไงก็คือ BM อย่างนั้นเลยนะคะ พอเข้ามามันได้อารมณ์ BMW นะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย M Sport นะคะ มีสัญลักษณ์ M Sport ติดอยู่ที่ตรงด้านล่างของพวงมาลัยนะคะ ดีไซน์เป็นแบบ 3 ก้านให้ความเป็นสปอร์ตนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Paddle Shift นี่ด้วยนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะก็จะมีในเรื่องของการควบคุมพวก Cruise Control นะคะ แล้วก็สามารถควบคุมในระบบ Entertainment ได้เลยนะคะ ส่วนในส่วนของตัวหน้าจอ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ iDrive 7 นะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นอัปเดตแล้วนะคะ ก็เป็น iDrive 7 ตัวนี้แล้วก็ช่องแอร์เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะคะ ตรงคอนโซลแอร์เนาะเพิ่มเติมมาจากรุ่นที่ยังไม่ LCI ก็คือตัวนี้เขาจะมีเป็นตัวเลขดิจิตอลโชว์นะคะ ก็คือเราโชว์ในเรื่องของอุณหภูมิแอร์ให้แยกอิสระซ้ายขวาผ่านตรงกลางนี้ ก็เพิ่มในเรื่องของความทันสมัยมากยิ่งขึ้นเลยนะคะท่านผู้ชมไล่ลงมานิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมจอ iDrive แล้วก็การทำงานระบบการขับเคลื่อนต่างๆ ในตัวรถ รวมอยู่ในคอนโซลตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นโรเตอร์ของจอ iDrive นะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เขาเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะคะ แบบเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่าเขาสามารถที่จะปรับระบบในเรื่องของโหมดการขับเคลื่อนได้นะคะ ก็คือเป็นโหมด Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro นะคะ ซึ่ง Eco Pro Eco Pro กับไอตัวโหมด Comfort เนี่ยสามารถที่จะไปปรับย่อยผ่านหน้าจอ iDrive ได้อีกนะคะ แล้วก็ มีโหมดระบบการป้องกันการลื่นไถลนะคะ มี Park Sensor นะคะ แล้วก็จะมีตัว สามารถที่จะ off ระบบ Start Stop ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือค่ะ แล้วก็มี Auto Hold อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนเพิ่มเติมนะคะสเปคนะคะ ในส่วนของตัว จอ iDrive ด้านหน้าสามารถมีควบคุมสั่งการได้ด้วยนิ้ว หรือเขาเรียกว่าระบบ Gesture Control นะคะ เมื่อสักครู่ที่เจทำให้ดูเนอะเขาสามารถที่จะตัวนี้ off เสียงนะคะ ตัวนี้ เปิดเสียงนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเพิ่มเสียงนะคะท่านผู้ชม โอ้โห เราสามารถที่จะสั่งการด้วยนิ้วได้เลยนะคะ เพียงใช้ท่าทางนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนเขาเรียก เปลี่ยนในเรื่องของตัว ช่องหรือว่าสถานีนะคะทำมืออย่างนี้ นี่เขาก็จะเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆ หรือเราจะกลับด้านได้ โอ้ยมีแครอทด้วย <laughs> ตัวนี้จะโชว์กล้องให้ดูนิดนึงนะคะ คันนี้เขามีการติดตั้งในส่วนของกล้องบันทึกหน้ามาให้แล้วเป็นกล้องแท้ของ BMW นะคะ แล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะคะ บอกว่าโดยรวมสภาพภายในเนี่ยเต็ม 10 จะแทบจะไม่หักเลยนะ เพราะว่ามันให้ความสมบูรณ์มากจริงๆนะคะสำหรับ BMW 320d คันนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันนะคะ ท่านผู้ชมคะเรามาอยู่ด้านท้ายกันเดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปนั่งต้องให้ดูสภาพเบาะนิดนึงนะคะ คือต้องให้ดูเลยว่ามันเอี่ยมจริง ๆนะคะ แล้วก็รอยยับมันมีน้อยมากนะคะ จุดยึด ISOFIX มีสมบูรณ์นะคะ พร้อมฝาปิดทุกจุดเลยนะคะ ขออนุญาตขึ้นไปนั่งนิดนึงนะคะ เจ๊สูง 165ท่านผู้ชมต้องบอกว่า legroom เหลือเยอะมากนะคะ พื้นที่เหนือศีรษะก็ถือว่าเหลือพอสมควรนะคะ อันนี้ดูไม่ติดหมวกพยาบาลด้วยเห็นไหมขนาดเจ๊ใส่หมวกพยาบาลเพิ่มขึ้นมายังไม่ติดหมวกพยาบาลเลยนะคะ นั่งได้สบายมากสำหรับซีรีส์3นะคะ แถมเขาเพิ่มความสะดวกสบายในความเย็นเนาะก็คือตัวนี้เขาสามารถที่จะปรับในเรื่องของแอร์ด้านหลังได้ด้วยนะคะ คือสามารถปรับอุณหภูมิ แล้วก็แยกจากฝั่งหน้าเลยนะคะ ก็คือไม่ได้เกี่ยวกันตัวนี้ปรับได้ จะร้อนจะเอาหนาวเอาร้อนหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ปรับอุณหภูมิแยกจากด้านหน้านะคะ ขอสักจริงๆ อุณหภูมิที่ BMW เขาแนะนำคือประมาณสักไม่เกิน 22 เนาะ เนื่องจากว่าของเขาเป็นรถต่างประเทศนะคะ เขาก็จะมีการปรับตั้งในเรื่องของแอร์นิดนึง ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ BMW อยู่แล้ว คุณไปตั้งรถแบบตั้งอุณหภูมิ 25 แล้วบอกไม่เย็นน่ะ ลองปรับเป็น 22 ดูอันนี้ใจแนะนำนะคะ คือหายจริงๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูความเรียบร้อยด้านหน้านะคะ ที่เปิดก็เหมือนเดิมนะคะ กดเปิด 2 ครั้งแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องมีสลักเนาะ สำหรับ BMW 320d คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc Twin Power Turbo 4 สูบนะคะท่านผู้ชม เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะคะ ต้องบอกว่าแรงจัดแล้วก็โคตรประหยัดเลยนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าคันนี้ถ้าจากศูนย์เขาเคลมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 22.7 นะคะ แต่ถ้าขับจริงอันนี้จะบอกก่อนเลยมันอาจจะมีบวกลบนิดหน่อย แต่ว่าไม่ต่ำกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรแน่นอนนะคะ นอกจากจะได้ความแรงแล้วยังได้ความประหยัดมาด้วยเลยนะคะสำหรับ 320d คันนี้ ความเร็ว0ถึง100ท่านผู้ชม ทางศูนย์ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าจากศูนย์เลยเคลมมาได้ที่ 6.8 วินะคะ โอ้โห ถือว่า ใช้ได้กันเลยทีเดียวด้วยอัตรากำลังเขาขับมันแน่นอนในเมืองนะคะ ขับสนุกแรงจริงนะคะ แล้วก็ประหยัดจริง ๆ ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ BMW นะคะ ที่ได้ทั้งความหรูความหล่อนะคะ ความเท่นะคะ แถมยังได้ความประหยัดด้วยนะคะ อย่าลืมเลยนะคะ 320d คันนี้ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเจให้โชว์นิดนึงก็คือว่า รถเราไม่มีชนจริง ๆนะคะ ดูความกริบภายในห้องเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็ร่องรอยหัวน็อตต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ ตามจุด นี่น็อตเดิมนะคะ ตรงฝากระโปรงทุกจุดเลยนะคะ ซ้ายขวา นี่เห็นไหมคะ รอยยาต่างๆท่านผู้ชมครบนะคะ นี่ เห็นไหม ไม่มีขยับ คงสภาพป้ายแดงนะคะ ออกศูนย์มายังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ประวัติสวยงามมากคันนี้นะคะ เช็คมาแล้วนะคะ ซึ่งประวัติอุบัติเหตุไม่มีเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถยนต์ อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเอาถือว่าเป็นรถประจำตัวอย่างหนึ่งเนาะที่เป็นแบบสามารถที่จะใช้แบบ daily use ได้นะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆสำหรับชีวิตในเมืองนะคะ มาเดี๋ยวเราปิด ฝากระโปรงกันนิดนึงนะคะ นี้ต้องบอกก่อนเลยว่า โปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะปัจจุบันเนี่ยคันนี้นะคะ เราตั้งขายอยู่ในราคา 1,650,000 บาทนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วก็สนใจคันนี้จริง ๆนะคะ ทักเข้ามาเลยนะคะ วันนี้แคปหน้านี้มาแคปหน้าไลฟ์ให้เจไว้เลยนะคะท่านผู้ชมแคปไว้เลยว่าเนี่ยเราดูมาจากไลฟ์นี้นะคะ คือรับส่วนลดไปเลยเพิ่มอีก 20,000 บาทนะคะ เป็น 1,600,000 30,000 บาทนะคะ ก็คือเป็นราคาพร้อมส่วนลดยังไม่พอนะคะ วันนี้เฮียเขาก็ซิบข้างๆมาแล้วนะคะว่าฟรีโอนด้วยนะคะ คือค่าโอนเราฟรีให้นะคะ ในกรณีลูกค้าซื้อสดไม่เสีย VAT นะคะ ฟรี VAT ไปเลยอีกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลูกค้าจัดไฟแนนซ์เรามีในเรื่องของไฟแนนซ์ที่รองรับมากนะคะ พอสมควรประมาณ 6-7 บริษัทเลยทีเดียวนะคะ คือสามารถที่จะปรึกษาแล้วก็โทรมาสอบถามหรือว่า ต้องการที่จะ location เข้ามา test drive อย่างนี้ได้เลยนะคะ เราจะมีแอดมินคอยตอบให้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ YouTube หรือว่า TikTok นะคะ หรือว่าถ้าต้องการที่จะสอบถามด่วนๆนะคะ สายด่วนนะคะ add ไลน์มาหาเจได้เลยนะคะ ในช่องทางด้านล่างไลฟ์นี้นะคะ เรามีแปะในเรื่องของ ID Line ไว้ให้นะคะ สามารถที่จะ add ไลน์แล้วก็สอบถามโดยตรงได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้มีท่านผู้ชมติดต่อเข้ามาขอดูรถหลายคนแล้วนะคะ ต้องอยู่ที่ว่าใครเข้ามาก่อนนะคะ มาก่อนนี่ได้สิทธิ์ก่อนเลย เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ให้การสนับสนุนเพจเราร้านเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการที่จะ turn รถนะคะ หรือว่าต้องการที่จะ นำรถมาขายให้กับเรานะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นี้หรือว่าช่องทาง YouTube หรือว่าช่องทาง TikTok ได้เช่นกันนะคะ สามารถที่จะส่งรูปรถมาประเมินราคาเบื้องต้นก่อนได้นะคะ หรือว่า add ไลน์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะส่งรูปสำเนาเลขไมล์นะคะ อันนี้ต้องย้ำก่อนนะคะ การประเมินราคารถนะคะเจ๊ขออนุญาตขอรูปภายนอกนะคะ รูปภายในนะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ หน้าสำเนารถนะคะ ส่งมาให้เราแบบครบนะคะก็จะได้ราคาประเมินกลับไปเลยนะคะ ถ้ามั่นใจว่ารถสวยนะคะ ไม่มีประวัติชนแน่นอนอันนี้เราสามารถดันราคาให้ คุณลูกค้าได้เลยนะคะ